ฮะ
ฮะ
ทำไมฉันมาอยู่ที่นี่ได้เนี่ย
จริงด้วย จริงด้วย
แถมตรงนี้มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็ฮอทดอกเต็มที่นอนเลยแล้วมีห้องใครเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวมดก็มาหรอกเนาะ
จริงด้วย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในเกม Roblox นะคะ ตอนเนี้ยฉันอะมาติดนี่อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย แถมนะ มาอยู่กับคนอ้วนซะด้วย แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายเต็มห้องไปหมดเลยเนี่ย
แล้วก็มีน้ำเป๊ปซี่อ้วนๆด้วย
ดูสิ แล้วฉันจะทำยังไงดี ถ้างั้นเรารีบออกไปจากที่นี่กันดีกว่า
ประตูเปิดไว้ด้วยปะ
โอ๊ย เปิดประตูหน่อยเถอะ อื้อหือ กลิ่นแรงไหมเนี่ยห้องแกเนี่ย หุยมีเบอร์เกอร์ตรงนี้ด้วย กินก่อนแล้วกัน
ไหนอะ
นี่เลยมาเอาเลย เธอรีบๆมากินหน่อยนะ ว่า เธอต้องเดินไปชนน่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยมาอยู่ในหอพักของใครก็ไม่รู้ แต่วันเนี้ยเรานะคะก็จะต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่ก่อนที่ไอตัวอ้วนนั่นมันจะมากินเรานะ
ใช่ค่ะ
เร็วๆเร็วๆโอเคด่านแรกนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยระวังนะคะ แล้วก็ไปไปทีละคนหน่อยนะ เพราะว่ามัน อาจจะตายได้ ไปด้วยกันเถอะ ฉันว่าฉันก็กลัวเหมือนกันนะนาย นี่มาดิ
อืม ของตาย
โอเค เราผ่านมาหนึ่งด่านแล้ว ต่อไปนี่มันห้องอะไรเนี่ย Fatty Granny ออนลา
รอด้วยนะตาย
Only Fatty Granny Only ห้องนี้เป็นห้องสำหรับคุณยายอ้วนนะคะเอานี้คือห้องของ Fatty เจ อาร์ Only ห้องของ Fatty Only อย่างเดียวนะ เราไม่สามารถเข้าไปได้ ไม่เป็นไร ถึงเราจะเข้าไปไม่ได้อะ ฉันอะก็ไม่ได้อยากได้ตัวช่วยอะไรหรอกนะ แค่ฉันเนี่ยอยากจะหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้เลย
Wow.
รอด้วยนะ
โอเค ด่านต่อไป โอ้โห ทุกคนเห็นนั่นไหมดูดิ เหมือนจะเป็นซอสพริก ซอสพริกนะคะทุกคน แดงแจ๋เลย อันตราย เป็น super hot sauce เลย อ๋อ มันเป็นแบบ ซอสที่ร้อนมากๆ แล้วก็เผ็ดมากๆเลยใช่ไหม ถ้างั้นฉันต้องระวังหน่อยนะน้องเอเลี่ยน ไปกัน จึ๊บ ไปค่อยๆนะ อุ๊ย ฉันโดนซอส เออ เออ ถ้าเกิดว่าเราโดนซอสเนี่ยเราต้องเกิดใหม่มาใหม่เลยนะ โอเค นี่ก็เป็นซอสอีกอันนึงนะทุกคน ไปกันน้องไม้
แต่เป็นซอสเยอะกว่า
ใช่ ไป โอเค กว่าจะผ่านมาได้ เฮ้ย น้องไม้ดูนั่นสิ น้ำเย็นน่ากินมากเลยอ่ะ
เอาไหม
เอาดิ เอาดิ เอ้า ไม่มีเหรียญในกระเป๋าฉันเลย
ด้วย
เฮ้ย นี่มันคือฝันหรืออะไรกันแน่เนี่ย ทำไมเราถึงมาติดอยู่ที่หอพักอะไรก็ไม่รู้ แถมไม่มีเหรียญกดน้ำด้วย ฉันก็จำได้นี่ว่าในกระเป๋าฉันก็เก็บเหรียญไว้แล้ว เนี่ย เรามาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย แล้วเราก็ต้องรีบออกไป
อาจจะทำเหรียญหล่นก็ได้มั้ง
เออ ต้องรีบออกไปจากที่นี่นะ ดูดิถังขยะ ไม่ใช่ถังขยะดิ ถุงขยะ โห จริงด้วยรีบไปกันเถอะ เข้าท่อแล้ว โอ้ยเอ้ย อุ้ย เจ็บจริงๆเลย ใครเนี่ย พาฉันตกลงมาแบบนี้ เฮ้ย เจ็บก็เจ็บเนี่ย นี่แปลว่าไม่ใช่ความฝันแน่ๆ เสียงอะไรอ่ะ เอ้ย ไอ้อ้วน You think you can get away by running or outside I'm going to เอ้า อ่านไม่ทันอ่ะ อีอ้วน แกมาทำอะไรอย่างนี้เนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าฉันจะไปแล้วเหรอ ไม่ตรงหรอก อีอ้วนเดี๋ยว อีอ้วนผู้ชายคนนั้นเนี่ย มันจะตามเรามากินเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ เราต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่เลย
นี่น้องมาเป็นบ้า
ชึบ มา กระโดดไปบนลูกอมนะ ค่อยๆกระโดดล่ะ เดี๋ยวตกน้ำเอา น้ำด้านล่างเนี่ย เป็นน้ำที่แบบ เป็นสารพิษหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าเราตกลงไป ร่างเราจะเหลวไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ้าว น้องไม้หายไปแล้ว ทำยังไงดีทุกคน เนี่ยเราก็มาอยู่ที่ stage ห้าแล้ว น้องไม้หายไปไหนเราก็ไม่รู้ เพิ่งหายไปตอนนี้เนี่ยนะ ถ้างั้นเราตัดไปตอนที่น้องไม้มากันเลยดีกว่า โอเค เอ้า นั่น นั่นใครนั่นน่ะ อ้าวไม้ ไมรี่ไทยแลนด์ตกลงไปในน้ำแล้วนะคะทุกคนทำยังไงดีอ่ะ เราต้องกลับไปช่วยเขาไหม ไปดูกันดีกว่า ฉันจะกลับไปช่วยเขาแล้วกัน อึ๊บ ไมลี่ ไมลี่
มาแล้ว
เร็วๆสิ เนี่ย เราต้องรีบหนีออกไปนะ ไม่ใช่ว่าจะช้าๆ ไม่งั้นเนี่ยเราคงจะต้องตายอยู่ที่นี่เราเพราะไอ้อ้วนมันจะกินเรานะไม้
อยากกินลูกอมหวานๆเจ้า
จริงเหรอ
เนี่ย แต่ว่ามันใส่ยาพิษนี่
ห้ามกินเด็ดขาดเลยนะ ฉันก็อยากกินเหมือนกัน เพราะมันอาจจะเป็นอันตรายก็ได้ เขาอาจจะใส่ยาพิษก็ได้นะ
โอ้เฮมเบอร์เกอร์ก็ใหญ่ใหญ่
โอเค ด่านต่อไปนะคะ เป็นด่านแฮมเบอร์เกอร์
ดูสีด้วย
แฮมเบอร์เกอร์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ยังเนื้อแบบเนียนกริบเลย ไม่มีงาอะไรเลยไง หรืออาจจะเอาเนื้อคนมาทำก็ได้ ไปดีกว่า ขนลุกมากเลย ต่อไปก็เป็นเฟรนช์ฟราย ดูเหมือน ดูคล้ายกับนิ้วของมนุษย์มากๆเลยอ่ะ
ที่เป็นสีเหลือง
มีฟันเฟืองสีเหลืองด้วย อาจจะเป็นสนิมก็ได้ ต้องระวังไว้ดีๆนะทุกคน รอฟันเฟืองหมุนขึ้นมาแล้วก็กลับไปแล้วเราค่อยเดินนะ พี่ครับทำไมเราถึงมาติดอยู่ที่นี่ล่ะครับ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วนายเป็นใคร ฉันยังไม่รู้จักเลยนายยังตามฉันมาเนี่ย ไม่ ฉันเป็นลูกน้องของพี่ไงครับ อ๋อ อย่างนั้นเองเหรอ ไม่ต้องมีก็ได้นี่นา
โอ้มีด มีดเอาไว้สับ
เฮ้ย โกงดีกว่า เราสามารถโกงได้ด้วยนี่นะ โกงดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าโกงมาก็ผ่านแล้วแหละ เฮ้ย โอ้ย ตกลงมาแล้วอ่ะ โอ้โห ทุกคนสังเกตด้านล่างสิ น้ำนี่เขียวปีแบบเป็นเราอยู่ในท่อเหรอเนี่ย ท่อน้ำทิ้งนี่นา อุ๊ยไม่อยากโดน ไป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  อุ้ย เฮ้ย ฮ่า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  แย่ ฉันแกกลัวฉันไหม ฉันเลย ฉันน่ะ จะเอาแกไปทำมิลเชคนะ ไม่นะ
ไม่
ไอ้อ้วนนี่มันจะเอาเราไปทำมิลเชคแล้ว เราต้องรีบไปเร็วๆ ด่วนเลย ด่วนเลย
โอ้น้ำเหม็นเนาะ
เฮ้ย รอฉันก่อน ฉันจะจับตัวพวกแกไปทำมิลเชค รอฉันก่อน
ไม่รอ
เฮ้ย เอเลี่ยนตามฉันมาเร็ว ฉันน่ะต้องรีบไปจากที่นี่แล้ว เพราะ เพราะว่ามันจะทำ
น้ำเหม็นเน่า
จะเอาเราไปทำมิลเชคแล้ว กินเพื่อหายเหนื่อยก่อนแล้วกัน เร็วๆ โอ้โห ไส้กรอกอะไรยาวขนาดนี้เนี่ยทุกคน
ใหญ่ด้วย
โอ้โห กาแฟใหญ่ยักษ์ขนาดนี้ มันจะกินเข้าไปได้ยังไงเนี่ย
ใหญ่เลย
แล้วดูแซนด์วิชดิ ใหญ่มาก ไปกันดีกว่า นี่คือน้ำสลามสีเขียว เป็นแบบ เหมือนเป็น มันจะทำให้เราร้อนใช่ไหมอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ ถ้างั้นฉันขอลองเดินดูแล้วกัน โอ้ย เจ็บมากเลย โอ้ น้ำนี้ผมเพิ่งรู้นะว่ามันเป็นน้ำสารเคมี โอ้ย แล้วมาบอกเลยฉันตอนนี้ล่ะเนี่ย ฉันโดนไปแล้ว โอเค เมื่อกี้ฉันไปพักรักษาตัวมานิดหน่อยนะ พอดีว่าโดนน้ำสีเขียวนี่
รอด้วย
ชึบ โอเค กระโดดมาเหล็กเลยนะทุกคน ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราเนี่ย ไม่ยอมไปเร็วๆเนี่ย ไอ้อ้วนนั่นมันจะมาเอาเราไปทำมิลเชคด้วย มิลเชค น้ำมิลเชค เป็นแบบ
รอด้วย
เนื้อคน มันจะอร่อยเหรอเนี่ย ไปดีกว่า เมื่อกี้ฉันน่ะเพิ่งโดนสารเคมีไปเอง เอเลี่ยน นายก็รีบๆหน่อยนะ เข้าใจแล้วครับหัวหน้า โอเค ดูเหมือนว่านี่จะเป็นกาแฟจากทาง Roblox สินะ หรือโค้กกันแน่ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ฉันต้องรีบไปแล้ว ไป ข้างๆก็จะมี สัตว์เลี้ยงให้เราได้ซื้อนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราแบบ อยากซื้อก็ได้นะ ใช้ Robux นะคะ แต่ว่าอาจจะใช้ Robux เยอะหน่อย ฉันก็เลยแบบ ไม่มี Robux โอ้ยฉันตกอ่ะอ่าฉันโดนทอด
ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอเค ฉันต้องรีบไป ทุกคนดูนั่นสิ ไส้ของ แซนด์วิชนี่มันมีลูกตาคนแล้วก็ หยีเป็นไส้หรือเปล่า ฉันก็ไม่รู้เนี่ย น่าเกลียดมาก ไปดีกว่า ไปดีกว่า ฉันไม่อยากจะโดนเอาไปทำนะ เฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าเนี่ย ห้องน้ำของฉันเอง ฉันกินอาหารแล้วฉันก็เลยรีบมา โอ้ my god นี่มันฟันของชักโครกกันเหรอ น่าเกลียดมากเลย รีบหนีเร็ว ฉันไม่งั้นถ้าฉันไม่รีบหนีเนี่ย จะโดนกดชักโครกแล้วฉันก็จะโดนกินไปอีหน้าตาชักโครกน่าเกลียดมาก อันนี้ก็เป็นซอสพริกจากด่านเดิมเลยนะฉันต้องรีบหนีแล้วใช่ไหมหัวหยอย นายก็เป็นหัวหยอยเหมือนกันนั่นแหละ มันเรียกฉันแบบนี้ อ๋อ เบคอน เบคอน อืม โอเค ผ่านจากด่านแพนเค้กมาแล้ว เฮ้ย นายฉันหิวมากเลยอ่ะ ฉันขอไปกินแพนเค้กได้ไหมอ่ะ เอ๊ะ จะไปกินแพนเค้กเหรอ ใช่อ่ะ ฉันรู้สึกว่ามันน่าจะกินได้นะ เพราะว่าตอนที่ฉันโดนแพนเค้กเนี่ย มันไม่ตายเลยนะงำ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 โอ๊ย เดี๋ยวก่อนสิครับ โอ้ย ฉันปวดท้องอะเอ้ย ฉันปวดท้องอุ้ย ยังไงดีอะไอเอเลี่ยน ฉันปวดท้องมากเลยอะเออ เอพอดีว่าเค้กนั้น เออแพนเค้กนั้นมันหมดอายุแล้วนะครับ เอ้ยทำไมแกไม่เตือนฉันตั้งแต่แรกฮะ ผมก็จะเตือนคุณนั่นแหละครับ แต่ว่า คุณกินไปแล้ว ผมก็ไม่รู้จะเตือนไปทำไมแล้วครับ อุ้ย ฉันไปแล้ว ด่านต่อไปเป็นด่านอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน แต่ว่าเราสามารถโกงได้ใช่ไหม ฉันก็จะโกงนะ เราห้ามโดนลมใช่ไหม อุ้ยอุ๊ย ถ้าโดนลมพัดไปเนี่ยเราจะตกน้ำ กินกินแฮมเบอร์เกอร์หน่อย กินแฮมเบอร์เกอร์หน่อย เอ้ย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 เออ ข้ามไปเลยนะ ไม่งั้นถ้าเราโดนลมเนี่ย เราจะตกน้ำเป่าไปเลย กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ่องเลมอง เพราะนี่คงไม่มีหอยสักตาเลย กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในอ่าง ตาก็จ้องคนมองแล้วก็เดินวิ่งหนีไปเลย ถ้างั้นฉันขอขึ้นตัวหน่อยนะจ๊ะน้องเป็ด ไปเลยครับ ไปเลยครับ โอเค ฉันผ่านสักทีเนี่ย ดีนะที่มีน้องเป็ดช่วยไม่ให้ฉันตกน้ำน่ะ เอ๊ะ ขอบนี่มันเดินไม่ได้เหรอ โอเค ดีนะที่มีน้องเป็ดช่วยทำให้ไม่ตกน้ำ ลาก่อนนะน้องเป็ด ฉันไปแล้วนะ กาบกาบ อุ๊ย ห้ามโดนยาสีฟัน ยาสีฟันเนี้ยเป็นยาสีฟันที่ผลิตมาจากอ้วกของคนอ้วน ใช่ไหม เป็นอ้วกของคนอ้วนผู้ชายนั่นแหละ โอ๊ย เอือ โอ้ย เจ้านาย ตายไปแล้วเหรอ โอเค ชึบ ไปกันดีกว่า ลูกศรชี้ให้เรานะคะมาทางเบอร์เกอร์ B U R G E R เบอร์เกอร์ โอเค เฮ้ย ไม้ไม้แปรงฟันนี่นา ไป ฉันจะไปสีที่ชอบเลย อุ้ย เอือ สีที่ชอบของฉัน มันเป็นยาพิษ เอือ ไม่ใช่ยาพิษสิ มันเป็นไม้แปรงฟันล่องหน เราต้องค่อยๆซูมดีๆนะ เหมือนที่วิธีที่พี่แป้งทำนะคะทุกคน ชึบ โอเค สีที่ฉันชอบไม่ล่องหนแล้ว นี่คืออะไรเนี่ย โอ้โห เหมือนแบบว่าจะเป็นหวีที่เอาไว้ หวี อันนี้มากกว่านะ เออ เหานะทุกคน เออ ไปกันดีกว่า โอเค นี่คือโครงกระดูกนะ เราต้องค่อยๆกระโดดไป ไม่งั้นเราก็จะตาย อึ๊บ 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 ขอกินเบอร์เกอร์หน่อย โอเค ผ่านแล้ว แล้วก็ โอ๊ย ไม่ก็ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ก็ได้ค่ะ สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า สีฟ้า สีแดง ผ่าน ไปไปไป เอ๊ะ กระดาษชูชู อิ้วไม่ใช่กระดาษชูชู กระดาษทิชชู่ ดูปากนัชชานะคะ
ดูฝั่งนัชชานะคะ
กระดาษทิชชู่ ไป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 อย่ามัวแต่เล่นไร้สาระเหอะ อุ๊ย โกงไม่ได้นี่นา งั้นเราต้องกระโดดไปที่ทิชชู่แล้วสินะ ชึบ โอ้โห เนื้อทิชชู่บางแล้วก็นุ่มมากเลย เจ้านายแต่อย่าไปหลงกลนะครับ เพราะว่าทิชชู่เนี่ย ถ้าเกิดตกลงไปแล้วก็จะตายนะ รีบไปแล้วครับเจ้านาย โอเค โอเค ฉันจะไม่เล่นเยอะแล้วก็ได้ ฉันก็กลัวตายเหมือนกันนั่นแหละ นายอยากจะออกไปด้วย ฉันก็จะพานายออกไปนะ ตามมาแล้วกันล่ะ โอเคครับเจ้านาย แต่ฉันว่านายก็บินได้นี่นา ทำไมนายไม่บินออกไปจากทางออกเลยล่ะ ผมอยากจะช่วยเจ้านายนะครับ ถ้าเกิดว่าเจ้านายตกหรือเจ้านายตาย ผมจะช่วยไงครับ เจ้านาย อ๋อ โอเค ขอบใจนะเพื่อน ต่อไปก็เป็นลูกบอล โอ้ย เอือ ช่วยด้วย เจ้านายผมมาช่วยแล้ว ผมมาช่วยแล้ว ขอบคุณมากนะ เอเอเรียน เพราะว่าเมื่อกี้ฉันตกนายก็มาช่วยฉันนี่นา ขอบใจนะนาย จ้า ไปกันดีกว่า ไปนะทุกคน เดี๋ยวเราจะรีบไปอุ้ย นี่มันคือท่ออะไรเนี่ย ค่อยไปแล้วกัน เราเล่นมาตั้งนาน ไม่เห็นคุณไมลี่เลยนี่นา กลับไปดูกันไหมเอเรียน โอเค โอเค มายังเนี่ย อ๋อ มาแล้ว ไป ไปกันดีกว่า ห้ามโดนเลเซอร์นี้เด็ดขาด ไม่งั้นเนี่ย ตัวเราจะแตกสลายเจ็บมากเคยโดน ไอ้นั่น ตรงนี้ฉันต้องตกลงไปเหรอ ฉันกลัวเจ็บอะ ตกลงไปเลยครับ ปิ้ว โอ้โห ตกลงมาที่อยู่ที่ stage สามสิบเอ็ดแล้ว
No, you're gonna get away! Get off of my soda machines, you darn get!
โอ้โห ยายอ้วนนี่ มันนิสัยไม่ดีเลยนะ จับเด็กมาทำเป็นอาหาร ถ้าเกิดเด็กคนไหนที่ไม่รอด หรือตายที่นี่แล้วก็ จะโดน มันเอาเนื้อไปทำอาหาร โอ้ยฉันละขนลุกจริงๆเลย ใช่แล้ว ผมน่ะเห็นเด็กตายตั้งเยอะ เพราะว่ามีเด็กที่ติดอยู่ที่นี่เยอะแยะเลยนะ อืม ฉันก็กลัวเหมือนกัน ฉันคิดว่านี่มัน ไม่ใช่ความฝันนะ เพราะว่าความฝันเนี่ย มันจะไม่เจ็บแบบนี้หรอกนะ ฉันน่ะหยิกหยิกตัวเองแล้วมันเจ็บมากเลยอ่ะเรียน อืม
Don't go down that slide!
อย่าไปนะจะสไลด์
I can't let you in and learn the secrets of my
สไลด์เดี๋ยวได้ ใช่ไหม ไม่สนใจแล้วฉันจะฆ่าแกนะไอ้อ้วน
fat powers!
ไม่ เอ้า ฉันต้องสไลด์เหรอ เอ้ยย่า เออ ฮ่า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 อุ้ย เอ้ย ฉันเข้ามาอยู่ในปากไอ้อ้วนนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อืม ดูฟันมาสิ ถ้ามันเหลืองนะ ฉันจะว่าเลย
We were swallowed by the fat guy. Get out while you can!
Oh my god นี่คือลาวา เก็บเบอร์เกอร์ก่อนแล้วกัน เรานะคะ ห้ามโดนลาวาเด็ดขาด เพราะแผงลาวาขนาดนี้มันร้อนมาก เราต้องรีบไป ชึบ เนี่ย ไมลี่ เมื่อเช้านะ ฉันอะได้ข่าวด้วยนะ ว่ามีร้านพิซซ่าเปิดใหม่ด้วย เป็นพิซซ่าคล้ายๆหน้าแบบนี้เป๊ะเลย แล้วอีนั่นมันคงจะไปซื้อพิซซ่าจากที่นั่นแหละ
หรอ
ฉันจะไม่ซื้อพิซซ่าเปิดใหม่นั่นแล้ว เพราะฉันอะ จะกลัวอีอ้วนนี่มันจะมาจับฉันนะดิ
จริงด้วย
ไปดีกว่า นี่ เร็วๆเร็วๆรูบี้สวัสดแล้วก็มารีไทแลนด์รีบๆหน่อยนะ เฮ้ย มิมี่ สวัสดีน้องมิมี่มาแล้วจ้า มีมี่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ โอ้โห มาเร็วจริงๆเลย ไปกันดีกว่า เดี๋ยวรอน้องไม้ก่อน ไป ไปกันดีกว่าทุกคน เนี่ยเรามีแขกรับเชิญใหม่ก็คือคุณมีมี่ไทยแลนด์ ไปกันดีกว่าเนาะ ไปเราต้องรีบขึ้นกระดูกเลย กินเบอร์เกอร์ เก็บเบอร์เกอร์ก่อน อุ้ยมีเบอร์เกอร์อีกข้างนึงด้วย เอาเบอร์เกอร์อีกข้างนึงแล้วกัน จึ๊บ โอเคไปกันดีกว่า จึ๊บ ไปกันเลยทุกคน
Do you like that smell? That's the smell of you losing.
อุ้ย นี่มันคือขี้นี่นะ เราอยู่ในตูดมันเลย โอ้โห ห้ามโดนขาดเลยเนี่ย เราเหม็นตายนะเนี่ยทุกคน ห้ามโดนขี้ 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 โอ้โห โอเค
Oh no, you're almost there. Please give up now. I can't let you get the secrets of my fat powers.
โอเค ทุกคนรีบหนีไปเลยไอ้อ้วนมันตามมาทันแล้วเนี่ย เก็บเบอร์เกอร์ก่อน เก็บเบอร์เกอร์ก่อน โอเค เก็บไก่แล้วทุกคนกินเร็วกระโดดมาทางไก่แล้วทุกคน ไอ้อ้วนเนี่ย โอ้โห มันหายไปแล้ว มันจะทำยังไงดีอะไอ้อ้วนมันหายไปเนี่ย ทุกคนรีบๆมานะงั้นไอ้อ้วนจับได้แน่เร็วๆเร็วๆนี่คือโดนัทนะคะ ทุกคน ค่อยๆไปนะ เฮ้ย จะผ่านไหมเนี่ยทุกคนต้องรีบหนีแล้วนะ ฉันไปก่อนแล้วนะ ไปแล้ว อันนี้คือแบบส่วนเนื้อมันดูเหมือนแซลมอนมากเลย แต่ฉันไม่กินหรอก อือหือสกปรกมาก อุ๊ย ไม่นะเพื่อน เออแล้วเกิน โอเค ไอศกรีมที่มีด้านล่างที่เต็มไปด้วยน้ำขี้ ฉันไม่มีทางกินแน่ๆ เออ น้ำขี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ อือหือ ไปดีกว่า เราจะไม่พูดกันละ ไปดีกว่า ไปดีกว่า หนีเร็ว หนีเร็ว แพนเค้กเนี่ย โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอิ่ม จะว่าไปแล้วแพนเค้กก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย เอาพวกเธอทำอะไรกันน่ะ รีบๆมาเร็ว ฉันก็จะมาอยู่อะค่ะ แต่ว่ารอน้องไม้ โอเค ไปเร็วๆทุกคน ไม่งั้นถ้าเราชักช้าเนี่ย ไอตัวอ้วนๆนั่นน่ะ คุณลุงอ้วนเขาจะมาจับเราไปทำอาหาร ฉันไม่อยากจะตายแบบนั้นนะ ฉันไม่มีทางที่จะโดนไปทำอาหารแน่ๆ ใช่ไหมพวกเรา
ใช่
ใช่ โอเค ไปกันดีกว่า เร็วๆเร็วๆรีบๆมานะ ต่อไปเราก็แค่ขับผ่านเส้นนี้ไป แต่ต้องค่อยๆนะไม่งั้นน่ะ ถ้าเราตกไปในน้ำ เอ่อ ไม่อยากจะพูดเลย ต้องต้องเหม็นตายแน่ๆ ไส้กรอกอะไรเนี่ย ดำปิ๊บปีเลย ไปดีกว่า ก่อนที่ไอ้อ้วนจะมา คุณลุงอ้วนนั่นน่ะ ฉันอยากเรียกมันคุณลุงเลย จับเด็กมาขนาดเนี้ย เป็นโรคจิตปะเนี่ย ใช่ไหม
ใช่
There's nothing you can do.
เฮ้ย
It's lunchtime, and the only thing on the menu
ไม่ ฉันไม่มีทาง
is you.
ไม่ ทุกคนรีบรีบมาก่อนที่ไอ้ลุงนี้มันจะมาจับเรา ฉันต้องต้องหนีไป โอ้โห อาหารตกลงมาจะทับเราไหมเนี่ย เร็วๆทุกคน ฉันจะไปแล้ว ถนนเป็นด่านสุดท้ายแล้วใช่ไหมล่ะ เร็วๆทุกคน เร็วๆนะ ไปกันทุกคน ตอนเนี้ยผ่านกันหมดแล้วใช่ไหม รีบๆมาเร็ว รีบๆสไลด์มา เร็วเพื่อนๆ ไป โอ้โห เราต้องเดินไปค่อยๆหน่อยนะ เร็วๆเร็วๆก่อนที่ลุงอ้วนนั้นจะมาจับเรากินนะ นี่เป็นข้างทางใช่ไหมไปเร็วๆทุกคน ระวังนะทุกคน ระวัง ระวังโดนสิ่งของนะ เฮ้ย นั่นปากใครนั่นน่ะ ฮ่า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  เอ้า ฉันอุตส่าห์รอดมาทางถนนได้ นี่มันโลกอะไรกันแน่เนี่ย ฉันมาติดอยู่ที่ไหนเนี่ย แล้วฉันต้องเข้าปากอีอ้วนนี้จริงๆเหรอเนี่ย เข้ามาเร็วๆ เข้ามา เฮ้ย ฉันก็ต้องต้องจำใจเข้าปากแล้วแหละ ลาก่อน อ้าว ไม่ใช่ปาก ขึ้นเครื่องบินแล้วทุกคน ไม่ต้องเข้าปากมัน เย้ ตอนนี้เราได้ขึ้นเครื่องบินเรียบร้อย ผ่านแล้ว เย้ เย้ ทุกคน ยูฮูพอผ่านแล้วก็จะมีรางวัลที่เราต้องเติม โอ้โห มีรางวัลให้เต็มเลย โอ้โห วิ่งเร็วมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นเค้กใช่ไหม กินหน่อยนะ มีอะไรเต็มไปหมดเลย โอ้โห ว้าว เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้ฉันเหมือนฝันว่า นี่น้องไม้ เมื่อกี้พี่เหมือนฝันว่าพี่ อ้าว น้องไม้ก็ฝันเหมือนกันเหรอ
จริงหนูก็ฝัน
พี่ฝันว่าพี่อ่ะ เออว่าเราไปอยู่ในปากคนอ้วนกับมิมี่อ่ะ
จริงด้วย
มิมี่ไม่ฝันเลยเหรอเนี่ยมิมี่ หรือว่ามิมี่ยังไม่ผ่านปากคนอ้วนเนี่ย
จริงด้วย
มันเป็นความฝันเหรอเนี่ย พี่ก็คิดว่าความจริงซะอีก ดีนะที่เป็นความฝัน มิมี่ ตื่นตื่น
มิมี่
มิมี่
มี
เฮ้ย มิมี่ไม่ตื่นเลยอะน้องไม้ทำยังไงดี
ไม่รู้
หรือว่ามิมี่ยังไม่ผ่านจากเกมความฝันของเรา เราไปดู อี พี สองกันดีกว่า ว่ามิมี่จะตื่น หรือจะเป็นเจ้าหญิงนิทราตลอดไป ใครอยากให้มี อี พี สองอ่ะ ตื่นแล้วจ้า โอเค ถ้าใครอยากให้มีต่อ อี พี สอง อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เย้
บาย
ฉันไม่รู้ว่าฝันอะไรไป แต่วันนี้เราไปกินพิซซ่ากันเถอะ
ไป
เย้ จ้า ไปกันเถอะ